สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์จะพามาตัดหญ้าคันแทพี่น้อง <laughs> หญ้าคันแท ตอนนี้น้ำมันเริ่มบกแล้ว ไฮ่นานี่น้ำบกแล้วพี่น้องนี่ หลังจากที่ฝนตกมา 2 อาทิตย์ก่อนเนาะครับเนาะ อาทิตย์ที่แล้วนี่ฝนโปรยปรายอยู่ แต่ว่าตกบ่หลาย ตกบ่แฮง น้ำก็เลยบ่ฮง ส่วนน้ำที่มันฮงแล้ว มันก็แห้งไปเบิดแล้ว เบิ่งติล่ะ นาโคกครับ นาโคกนี่ อันนี้นาโคกเนาะ นาโคก นาหม่องนี่พี่น้อง มันเป็นนาดินเหนียวพี่น้อง เป็นนาดินเหนียวดินท่านเนาะครับเนาะ เวลาฝนตกมา ถ้ามันตกอีหลีนี่ ตกแฮงๆ นี่ น้ำก็จะบกอยู่ น้ำก็จะฮงอยู่ บ่แม่นบก แต่ว่าอย่าให้มันแห้งหลาย ถ้ามันแห้งหลาย ดินมันจะแตกระแหงเลยเด้เนี่ย เพราะมันเป็นนาดินเหนียวดินท่านเนาะครับเนาะ ดินมันจะแตกอ้าออกเลย แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็ยังมีไคแน่หั่นล่ะ แต่ว่าฝนมันบ่ตกมา 5 มื้อแล้วเด้พี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วมานี่บ่ตกเลย แล้วก็เมื่อวานนี่ตั้งเค้ามาเนาะ ว่า 24 อุตุว่า 24 ถึงฮอด 27 ฝนสิตกหนักว่าซั่น แล้วบ้านพ่อใหญ่กานต์บ่ตกเด้อ มันบ่ตกพี่น้อง มันจั่งใดบ่ฮู้ล่ะ แต่ว่าฝนยังบ่ทันตกเนาะ ตั้งเมื่อวานนี่เป็นตาตกอยู่เด้ มืดตึ๊บ ฟ้าฮ้องตึมตึม แต่บ่ตกฮะ ก็นึกว่าเอาแล้ว พ่อใหญ่กานต์หว่านข้าวนาปากทาง น้ำท่วมคักๆ บ่ตก <laughs> รอดพ้นไปอีกหนึ่งมื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จักทรงๆ คือๆ อยู่ เบิ่งท้องฟ้าก็ยังครึมๆ อยู่นั่นน่ะ แดดบ่กล้า แดดบ่แฮงเนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยถือโอกาสนี้มา ช่วงเวลาว่างพี่น้อง บ่ได้หว่านข้าว พ่อใหญ่กานต์ก็เลยมาตัดหญ้าคันแทซะก่อน นี่ หญ้าคันแทมันก็เริ่มฮกแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าปีกายพ่อใหญ่กานต์ตัดหล้าตัดซ้า หนูมันมาอยู่ ปีนี้พ่อใหญ่กานต์ต้องตัดก่อน ไอ้คันแทที่มันใหญ่ๆ ที่มันมีความเสี่ยง หนูเคยมาอยู่แล้วนี่ ต้องฟ้าวตัดซะก่อนพี่น้อง ส่วนคันแทอื่นๆ ก็อันน้อยๆ ก็บ่พอเท่าใด เทิงๆ เพิ่นก็ยังบ่พอเท่าใดพี่น้อง หนูบ่ได้มาอยู่ทางพุ้นเนาะครับเนาะ คูพุ้นน่ะ แต่ว่าคูนี่ละสำคัญคักนี่ ตะกี้พ่อใหญ่กานต์ปลูกมันตั๊ว ปลูกมันไฮ่นา ปลูกมันคูนานี่ แล้วบ่ได้เอาออกพี่น้อง หนูแล้วเป็นอาหารหนูอย่างดีเลย มันก็มาอยู่เนาะ เมื่อมันมีอาหารมันก็มาอยู่มากินบัดนี้ คันแทมุ่นเบิดพี่น้อง ปะซ่อมแล้วซ่อมอีก ปะผุแล้วปะผุอีกบัดนี้ ทั้งขุดทั้งอุ ทั้งอัด ทั้งถมใหม่ ทั้งเฮ็ดคันแทใหม่ โอ้ย กะขาดซุปีซุปีคันแท เพราะว่าฮูเก่ามันยังอยู่หนูนั่น น้ำอยู่โดนๆ มันก็ไหลซึมทะลุออกไปบัดนี้ ไหลเข้าไหลเข้า แฮงเข้าแฮงเข้าก็ขาดปืด ได้มาซ่อมใหม่พี่น้องเอ้ย ก็เหลือแต่ทางใต้นี่ ทางใต้มันฮกอยู่ เบิ่งติล่ะเนี่ย มันฮก ทางใต้พุ้นยังฮกอยู่พี่น้อง ทางพุ้นนี่ก็ยังฮกอยู่ ไฮ่นาข้าวก็กำลังขึ้น กำลังเขียว กำลังงามพี่น้องนี่ นาข้าวกำลังเขียว กำลังงาม คูคันแทหม่องนี่กับไฮ่นี่ ไฮ่พุ้นน่ะ ทางใต้ทางกอไผ่พุ้นน่ะ อันนี้ต้องฟ้าวตัดพี่น้อง เพราะว่าหนูเนาะครับเนาะ ย้านหนู มันฮกโพด หนูก็จะมาอยู่หั่นละ มาเฮ็ดขุดดินขุดหยังเฮา ขุดคันแทเฮา เฮ็ดให้ขาดได้ นี่อันตรายเด้อครับนี่ ช่วงนี้ถ้าว่างๆ อยู่ก็ตัดคันแทเด้อครับเด้อนี่ หญ้าคันแทตัดโลด เพราะว่าอย่าให้หนูมันมาอยู่ ถ้าหนูมันมาอยู่คันแทใหญ่ๆ เนี่ยมันขาดมาเนี่ย โอ้ย เมื่อยแท้ๆ เด้พี่น้อง 2-3 มื้อกว่าจะแล้วเนาะ อัดคันแท ต้องจ้างคนมาซอยพุ้นละ ถ้าน้ำมาแฮงมันขาด น้ำนั่นต้องมาเบิ่งมันดูๆ หั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งมันดูๆ อ่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พักเครื่องตัดหญ้าตัดนี่ในหน้าหนึ่งแล้ว มันฮ้อน เหงื่อออกหลายโพดเนาะ แดดบ่ค่อยออกเท่าใด แต่ว่าเหงื่อก็ยังออกไหลดีอยู่ กินน้ำกินท่าพักแล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก็เริ่มตัดฝั่งนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ่ายมาให้เบิ่งใหม่พี่น้อง ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ คันแทก็งามขึ้นมาแล้วบ่ได้ ตัดหญ้าคันแทดีอยู่พี่น้อง ถ้าเฮามีงัวมีควายก็เอาไว้ให้งัวให้ควายก็ได้เนาะครับเนาะ ตัดหญ้าคันแท แต่ถ้าว่าเฮาบ่มีงัวมีควาย เฮาก็ตัดออกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผลดีอยู่ก็คือข้าวที่อยู่ข้างคันแทมันจะได้รับแสงแดดเนาะ บางทีน้ำค้างแน่ แสงแดดแน่ มันก็จะได้ส่องทั่วถึงพี่น้อง มันก็สังเคราะห์ มันก็ลงดินได้เนาะครับเนาะ สามารถสังเคราะห์ลงดิน เบิ่งติล่ะ ข้างคันแทมันจะออกเหลืองๆ นี่เห็นบ่ แสดงว่าหญ้ามันหุ้มแล้วมันบ่ได้รับแสงแดดพี่น้อง ข้าวมันก็จะเฟียเด้อบัดนี้ งามอยู่ข้าว แต่ว่ามันเฟียพี่น้อง มันต้นบ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดเนาะ ถ้ามันได้รับแสงแดด มันก็สามารถที่จะสังเคราะห์อาหารได้พี่น้อง นี่ ตัดออกหั่นแหละดีที่สุดแหละพี่น้อง เพราะว่ากันหนูแน่ กันอีหยังแน่หั่นล่ะเนาะครับเนาะ กันงูกันอันนี้ได้ คันแทเฮาก็สะอาดไปนำพี่น้องนี่ ถ้าเฮาตัดแล้วมันก็งาม พ่อใหญ่กานต์นี่มักอย่างเดียวคือคันแทมันงามหั่นล่ะ <laughs> ถ้าตัดออกแล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งมันบ่มีหญ้ามีใน เบิ่งแต่ละคันแทพุ้นยังบ่ทันได้ตัดนี่เห็นบ่ มันบ่งามพี่น้อง <laughs> ถ้าเฮาตัดแล้วข้าวเฮาก็จะงาม เบิ่งไฮ่นาก็จะงามเด้อบัดนี้ ก็เดี๋ยวพุ้นน่ะ ฝั่งนี้เนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ไล่ตัดไปทางพี้ซะก่อนเนี่ย ตัดทางพี้กับคันแทนาฝั่งทางพุ้นซะก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าย้านหนูมาอยู่มันฮกหลายแล้ว หญ้ามันยาวกว่าทางพุ้น น้ำมันหงไปทางพุ้น พ่อใหญ่กานต์นี่ตัดทางที่มันจำเป็นซะก่อนทางพุ้นเนาะครับเนาะ แล้วก็ค่อยไปไล่ตัดหม่องอื่น ถ้าแล้วแล้วก็ค่อยตัดหม่องอื่นทางพุ้นเนาะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งนาโคกพี่น้อง พามาตัดหญ้าคันแทเนาะครับเนาะ วิธีตัดแล้วก็วิธีดูแลรักษาคันแทนา ของเฮาเนาะครับเนาะ ให้มันคงอยู่สภาพโดยที่ปราศจากคันแทนา ย้านน้ำมามันขาด มันมุ่นเร็ว ปราศจากหนู ปราศจากงูเนาะครับเนาะ ป้องกันไว้พี่น้อง ยามว่างแล้วพี่น้องค่อยไปเฮ็ดก็ได้เนาะครับเนาะ หญ้าคันแทเอามื้อละคูสองคูก็ได้เนาะ ยามเช้ายามแลงก็ได้เนาะครับเนาะ หญ้าคันแท ยามว่างเฮาก็ค่อยไปตัดไปเฮ็ดก็ได้ ถ้ามีเวลาเบิดมื้อก็ค่อยไปตัดเบิดมื้อนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แดดบ่ค่อยแฮงเท่าใด ถ้าแดดแฮงๆ ก็เข้าฮ่มเข้าหยังเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันฟ้าฝน แสงแดดตอนนี้มันบ่คือเก่าเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้คนเป็นฮีทสโตรกได้พี่น้อง เป็นลมเป็นแล้งมามันจะยาก เบิ่งเจ้าของไปนำเนาะครับเนาะ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่กับธรรมชาติพี่น้อง <laughs> คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ พ่อใหญ่กานต์ Channal สวัสดีครับ